ข้อมูลประโยคคำว่า เทวดา ที่หางยาวกว่าสระอา และเป็นตัวสะกดที่เป็นตัวสระที่ไม่ใช่ตัวอักษร และมีรูปแบบ เป็นตัวสระที่ต่างกับตัวอักษรและไม่ใช่ดอเด็ก แล้วเป็นตัวสะกด ประกอบคำอธิบายและรูปแบบ เป็นวิดีโอแล้วพิมพ์ แล้วอ่านและเอ่ยเสียงและเก็บวิดีโอไว้เพื่อการตอบสนองของแอปพลิเคชันแปลภาษาที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น อ่านแล้วเอ่ยเสียง ก่อนหน้านั้นนะครับ พิมพ์และอ่านและเอ่ยเสียง และเก็บวิดีโอไว้ เพื่อให้เกิดการตอบสนองของแอปพลิเคชันที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น แล้วเก็บคำอธิบายไว้ หรือตัวสระ เป็นสระดา ที่ต่างกับสระอา เป็นรูปแบบเทวดา เป็นตัวสระที่ไม่ใช่ตัวอักษรที่ประกอบคำอธิบาย เป็นวิดีโอการเอ่ยเสียงแปลภาษา เป็นตัวสระเพิ่มเติมและมีวิดีโอประกอบคำอธิบายของรูปแบบที่ไม่ใช่แค่ตัวอักษรจะมีการอ่านและเอ่ยเสียงและประกอบคำอธิบายของกอเอ๋ยกอไก่ และมีรูปไก่ และการออกเสียงแล้วรูปกอไก่กับรูปแบบ เป็นตัวสระนะครับ เสนอไปไว้ในแป้นพิมพ์ก่อนแบบสระดา